ครับผมสวัสดีครับผม มาพบกับรักต่างวัยนะครับผม
แม่ก็เป็นว่าโอ๊ย
มาเบิ่งนะครับผม
บ่ไปมันไม่ไป นั่งเข้าอันนี้มาต่อไฟ
ครับสวัสดีครับพ่อเด่นครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้อง
นี่พ่อเด่นมานะครับผม มาเยี่ยมมายามนะครับผม
มาเด่นบ้านน้องช้า
ครับผม
เออ คนบนเคยอยู่เคยเศร้า
ครับ
สิ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ มักหูกับปิ้งปลาแห้งเด้อค่ะเด้อ
เนาะ
เคยอยู่เศร้าๆ
มื้อนี้
มากินน้ำกัน
ก็จะมาอยู่พี่ลาอยู่บ้านหลังนี้คือก่อนล่ะพี่น้อง
ครับผม
ถือเลขก่อน ถือวันที่หนึ่งก่อน
ครับ
บ่เห็นหุงปานใดเนาะ
โอ้ยเป็นอย่างคือ กระดัดกระดอน
พอแล้วผมว่า
น้ำหนักเก้าเก้าสิบโลเสียดายมันนี่แหละบัดแม่กินส้มเล่น
อืม
น้ำหนักเก้าสิบโลน่ะเหลืออยู่เดียวนี้หันสี่สิบสี่กิโล
ยุ่งกัดแต่ผู้เดียว
นางเล่หันเป็นเบาหวานอันแห้งขนาดน้อย
เอ่อ เพิ่นนั่นถือกันกับยุง
มึงดูคนอ้วน แม่พี่ดา
เนาะพ่อเด่น
อันเฮาพี่ดามันเบาเฮาพี่ดาของมันบ่ค่อยอัน
ละ
จับมันเบามันยังนั่งตรงไฟ
ไม่ค่อยกัดดิ
ของเฮานี่หันเบิ่งเอาซะ
บอลบ่มียุ่งหรอก
ห่วยเมื่อคืนนี่หันนั่งอยู่มุ้งแท้ๆดาดเอาดาดเอาจนฟุก
คักหลาย
เขาจนเงืดในบัดนี้เขาเขาว่า
เบิ่งกล่องไฟครับผม
บักโจมันว่าเจ้าเว้าเล่น
มา
ที่ฝาคือว่ายี่ป่า
ฮันนี่ไม้ปิ้งก็ได้
เบิ่งเบิ่ง
มันจังพริกได้ก็เอาอันนั้นมันพริกบ่ได้แล้ว
อืม อ๋อ ดูตามคนกำลังสิปิ้งปลาอยู่เนาะ ใช่อยู่ใช่
ครับผม เอาพ่อเด่นเนาะ เพิ่นเปิดเพลงบ่พ่อเด่น
เนี่ย
หาแนวว่างก่อน ว่างพี่ก็ได้ดอก
ตั้งรถมามีแล้ว
<laughs>
เดียดเพลงที่เขาบ่เนาะเพลง
บ่เข้าดอกผมว่า
มันบางในปวดวัดบ่
กลางบ้านมั้งพ่อเด่นผมว่านี่นะอยู่ใกล้ๆเฮียในเบ็ด
มันเขาก็ไทย
เด้อครับผมเห็นแนวกินนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขอกราบขออภัยนะครับผม ครับ เป็นพ่อเด่นนะครับผม
ย่านย่านเพลงเขาเลยบ่ไทย
ยานเพลงเขานี่ก็แม่นครับเสร็จแล้ว
กินเขาได้บ่ได้พี่น้องกินเขานำกันบัดนี้
อ้าว เรียบร้อยนะคะ
มาเด้อครับผมกินข้าวนะครับผมปิ้งปลาครับผมเนี่ย
ไปเอาอันนั้นก่อนเอาพักก่อน
เดี๋ยวออกเมื่อก่อนเดี๋ยว
อ่า
เออ
มา
นี่อ้ายผมนะครับผม <laughs> ผู้ที่สิมาเฮ็ดคลองป่าซอยนะครับผมสวัสดีครับอ้าย
มึงเอาไฟมาลูกน้อย
ครับผม นี่แหละต่อไปจะมาจับกล้องให้
มึงสิมามื้อนี้เหรอ มึงมามื้อนี้เหรอ
บ่แล้วค่อย
นี่แหละครับผม
กำลังกินข้าวเด้อ
มาเด้อครับผมกินข้าวน้ำกันครับผมตำหุ่งนะครับ
ไม่เอา
โอ้ย คักขนาดนะครับ เอฟ ซี ครับผมมาเด้อครับผมกินข้าวน้ำกันครับผม ครอบครัวรักต่างวัยนะครับกับวิถีชีวิตเอ่อ channel บ้านสงสาร channel เนาะ <laughs> ประเด็นเปลี่ยนดูโพด <laughs> เลยจำบ่ได้นะครับผม มา ครับ คลิปนี้ก็ หาถ้าได้ตั้งกล้องก็ติตั้งนะครับผมไป อ่าครับผมมาเด้อครับผมกินข้าวน้ำกันครับผม
แล้วก็ลงมา
มีอย่างแน่เนาะ ไปนั่ง
นั่งก้อนจอนนั่งก้อนหมูดู
<laughs>
ผมว่านั่งกับวนจนนี่ละ ถ้าว่านั่งก้อนหมูนี่ไม่ได้กินง่ายดอกเนาะ เออ
แม่น
กับหุ้งจนจืดหมดแล้ว
มาครับผมกินตำหุ่งน้ำกันครับผม
เรียบร้อย น้ำก็มา
เอา ได้กินง่ายบ่มื้อนี้
ได้
ให้เรานั่งก่อนให้เรา
<laughs>
บอกให้แบกมา
นั่งก่อน
นะครับผม
เป็น
อ่าเนาะครับกินข้าวน้ำกันครับผม็
ของเข้าอันนี้เข้าเย น
กำลังสร้างไว้ครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ
มาเนี่ย
เดี๋ยว
สวัสดี
พี่
พอเดิน
ครับผม
น้องเลย
ตั้งกล่องก่อน
สวัสดีค่ะ
มาเด้อครับผมกินข้าวนะผม
สวัสดีค่ะ เพราะว่าแม่จะลาต่ำมาเด้อแม่ขาแม่สั่นดิดดิดดิดขึ้นฟ้าเอาลง นี่นั่นมันเอาลงบ่ทันนี่สิ อ่ะ
เออครับผม สวัสดีครับผมนะครับ
เอาจังสี่เอาเนาะ มันนั้นบ่ได้เด้
ยากนะสิครับ
นั่งพับเพียบกัน ขนาดเทศแต่แท้ก็ยัง
ประเด็น
อืม
ประเด็น นี่ประเด็นผมว่าจะเห็นหน้าคนนี้ นั่งกินได้ปะได้เนาะ มากินมาเนี่ย
ยืนไป
ได้กินแล้ว
เป็นยังดูไหล เอาผักมาเก็บมากินน้ำมัด
มันกินอัน ตำหงบุบก มันแรงแม่คิดอยากส้มนะลูก
อืม
ก็บอกว่ามันก็เข้าไปกิน อยากส้ม สิยำได้ปะเนาะ
มาเด้อครับผมกินข้าวนะครับผมกินข้าวน้ำกัน
อันว่าอยากปลาแห้งสิยำได้ปะล่ะ
แกงอ่ะ
อืม
ถัง
ไม่แห้งครับ
อืม
แกงแล้วขมันอันทอดทอดแตงกรอบ
ถ้าโดนคนนี้มันสิแข็งครับ
เขาปิ้งมันแบบนี้แหละปลาแห้งอ่ะมันทอดมันกรอบเบิด
เดี๋ยวไปลองนึกถึงของก่อน
เอาพ่อล้นๆเนาะ
อืม
จังแซ่บ
อยากเข้าแห้งมื้อเช้าอย่างนี้ เข้าเดี๋ยวงุ้ยใส่ก็มาหุงทุกนั่ง กล่องข้าว นึ่งข้าวพร้อม มื้ออื่นจะปิ้งปลาหรือว่าจะต้มเอาปลาเค็งไง
โอ้แข็ง แล้วแต่เจ้าแล้ว
ตัวใหญ่ไม่อยากแข็งกับพ่อเด่น
แสบยุ่มมัน
น้ำหนาว แสบตาอยู่เลย โอ้ ที่แสบเข้าตา เดี๋ยวย้อนกระปุก
ใส่จักหน่วยเนาะ
อ้างเลย
โอ้ก็กินเผ็ดได้ป่ะ <laughs>
เออ
ผมตำสองหน่วยหนึ่งอ้าปากพูนพูนพูนอยู่
ท้องเขามันดีแล้ว ว่ามันไปแบบแสบท้อง แสบมันหกขึ้นมาหน้าน้อย
อีกประแดกเนาะ
อืม
แรกมันน้อยเนี่ย
อืมก็แต่ว่าเขาก็เป็นประแดกตั้นเลย ป่า
นั่งอัน
เออจะพุดคำคุณ
พูดละประเด็นนั่นสูบซาเสร็จพูดละเพราะเอาตัวน้อยมัน
ตัวมันตัวใหญ่เนี่ย
อืม
มันพอกระเทินค่ะ
ตัวไหนมันนะ
อืม เอาตัวใหญ่เวลาเขาจะทอดเขามันจะปิ้ง
มันก็บ่พอหน่อยเลยพอเด่นนี่ตัวใหญ่
อืม
ถ้าพูดมันตัวใหญ่เหรอ มันกว้างน้อยๆให้หน้าพอมันอยู่แก้ม
แล้วมันไปหาซื้ออัน อัน แนวอันกล่องปลาแดก มันแนวอันนั้นใส่ปลาแดก
อืมไม่ใช่ที่อยากอ๋อปุ๊กเป่า
ปากใหญ่เนาะ
ราคา
ไม่ใช่แต่ว่าบุให้หลาย ลูกอ่อน ถ้าหดมันมันเลยเปลี่ยนตัดแล้วหดมัน อืมอืม กิน เราบ่เป็น มันไม่ขนเอาเป็นแบบมัน กิน ปลาหันเช้าแล้ว คนกระปุงแล้ว อยู่เก้า
หมาสะอาดตัว หมาแบบนี้มันบ่หมาสกปรกนะหมายุยวนคือหมาเศรษฐีน่ะ ประเด็นมันมายวนน้ำเฮาบ่ได้
ยุง
อยู่ภาคอีสานบ่ได้
ยุงกัดมันน่ะนะก็มึงเฮ็บ
หมานี่ พันธุ์นี้ต้องอยู่น้ำเอ่อพวกเอ่อ คนด้วยนะประเด็น
อืม
อยู่นี่บ่ได้มันกินไปทั่ว มะกรูด นาเบ้มัน
โอ้ย
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
อืม
ตา อืมแสบตา
แกงหน่อไม้ก็แซ่บว่ะ
นั่น
อืม
เผ็ด
ผักบุ้งงามเนี่ย
อืม มันปรุง พอดีอยู่เอาเกลือปลา
อืมแซ่บนะ
อืม อืม ว่า
โอ้คือขี่ควายแท้
มันก็กรอบอยู่
มาเด้อครับผมกินข้าวแลงกัน แซ่บๆอืม
โอ้เผ็ด
หึ
เผ็ดมาใหม่
ไปกิน
อืม อืม น่ะ ดึกดึกตื่น ง่าย เขาไปนู่นน่ะ อืมเสียงดัง
อ่ะ
อืม
ว้า เผ็ด เผ็ดหน่อไม้นะ
อืม
หน่อไม้
บ่ได้ถึงมันพริกบ่
อืม
พริกรอก็ใส่ได้
โอ้ถึงพริกไปแล้วฮะ เผ็ดขนาด
ปาด
ถึงลูกโดด
อืม บ่
ออกหูเลยเนาะ
อืม
โอ๊ะเอาโอ๊ะด้วย มึงบ้า ไปซื้อถูกมาไว้หนึ่ง
โอ้เนี่ยเขาถึงลูกโดดเนี่ยนะ
อืม
อ๋อ
บ่ไหวผมก็ได้
ออกหูยังไง
ว่าบ่
แซ่บ
บ่ได้ใส่มาพริกหลายนะ
แซ่บมังหุกเลย
อืม
แซ่บมังหุกเลยสิลูก
เรื่องมันโดดใส่
กึ่นหัวนะ คักขนาด
ข้อใหญ่ตัวเดียว
เต็มหม้อไหม
เลือกเป็นลูกแต้มตัวนี้
เต้นออกจากถังจนถังแตก
ปลามากแต่เช้าอืม กำลังเจ้า มือนี่ทำ แห้งเราเกิดแล้ว นี่เป็นปลา
โอ้เผ็ดเผ็ดพี่น้อง รส เจ็บบ่ ครับ ยายมาเด่นเลยต้องตั้งครับโอ้ยเขาเจ้าจะมาว่าเขาจะเข้าป่าเขาเจ้า
ปลาขนาดเนื้อด้ามคูนน้ำใดทั้งที่เบิดอ่ะ อยู่เบิ่งมันปูเต็ม
มันจะหุ้งก็มีได้บ่เด่น
ฮะ
ปลา
เออ
อืม อืม
ยกเข้าไปรีบแขน
อืม เรียนหูอยู่
นั่น
สม สมยมแบบ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะมีนะพี่น้องนะคลิปหน้าฝากกันไหมได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม คือกันพ่อเด่น
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในรักต่างวัย Channel และช่องวิถีชีวิตบ้านหลงสารของโมเดลไหนด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย